สวัสดีครับ วันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ อยู่กันที่ป้ายดีใหม่เซิร์ฟเจ็ดร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยสำหรับในวันนี้นะ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่วงผ่านในส่วนของ playlist Poke Saga นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางนึงคือการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกัน เมื่อทำแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะ อ่ะโอเค ก็หลังจากรวมเซิร์ฟนะก็เกิดอาการเซ็งกันเยอะมากนะ โดยเฉพาะนะฮะเซิร์ฟที่อยู่ใน area เจ็ดร้อยครับผมบอกกันเลยว่าโหดโคตรนะฮะ อันดับหนึ่งนะครับ ถ้าผมมองไม่ผิดนี่พลังเกือบเยอะมากอะ่ะ เจ็ดแปดหลักอะ่ะ คืออย่างเยอะ <laughs> โอ้โห ก็เลยแบบโหอะไรวะเนี่ย แม่งรวมเซิร์ฟทำหาอะไรวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็เลยฉุดคิดได้ว่าหรือจะ bye bye เซิร์ฟนี้ดีนะ เออ มีน้องๆชวนไปเล่นเซิร์ฟอื่นกันแล้วเยอะแล้วด้วยนะ อืม น้องที่เล่นเซิร์ฟเจ็ดร้อยด้วยกันอ่ะ คือชวนไปเล่นเซิร์ฟอื่นกันเยอะมาก ก็เลยพิจารณาเฮ้ย หรือว่าปีใหม่นี้เราจะสร้างเซิร์ฟใหม่กันดีวะ เอาไหม ถ้าใครอยากให้เริ่มใหม่ ก็พิมพ์มาเลยครับ พิมพ์หนึ่งพิมพ์อะไรมาก็ได้นะ เพราะว่า โอ้โห หนึ่งเลยนะ อันดับเนี่ย คือผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องอันดับอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่วะ สองพันกว่า อ่ะ กดแบบไม่นึงตกปลากัน คืออันดับผมไม่ซีเรียส แต่ว่าสิ่งที่มันซีเรียสเรื่องหนึ่งก็คือบอสโลก ไม่ได้ตีเลยนะครับ บอสโลกตีไม่ทัน พอสองทุ่มปุ๊บมันขึ้นว่ากิจกรรมสิ้นสุดสองวันแล้วนะ อืม แล้วก็ อ่า อะไรวะ โปเกมอนวุ่นวายครับ อัตราการได้เพชรก็น้อยลงครับ แม่งแย่งกันตีครับ นี่ยังไม่ได้รวมศึกกิลวันเสาร์นะ เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน โอ้ ชีวิตหนอ อ่ะ โอเค คิดว่านะ อาจจะได้ลาไอดีนี้ <laughs> ไวๆเร็วๆนี้แหละนะฮะ เดี๋ยวก็ดูก่อนนะฮะ ดูท่าทีก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเค อาจจะเล่นควบคู่กันไป ไอ้เพราะไอดีนี้ผมเน้นปั้นตัวละครนะฮะ อาจจะเล่นปั้นตัวละครหรือเปล่า อืม อ่ะ โอเค เคลียร์ก่อนตรงนี้ครับ อ่า อ่ะ มา วันสองวันนี้ผมจับคู่ไม่ค่อยได้เลยนะ มันจับไม่ค่อยได้จริงๆ มันไม่ค่อยเจอคู่ต่อสู้เลย อือหือ เนี่ยพอเจอแบบนี้มันก็ท้อแท้เลยนะฮะ เวนเอ้ย นะ อ่ะ เข้ามาให้แต้มลดแท้ๆเลยนะฮะ อย่างที่เข้ามาว่าจะได้สู้เข้ามาแจกแต้มไปก่อนเลยสิบห้า มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วมันจับคู่มาให้เจอพลัง เป็นสิบล้านร้อยล้านบ้าบอไอ้อืมสามสิบเก้าล้าน นี่ครับ เอ็ม list นะ เอาไปเล่นกับพวกตัวเทพก็เยอะนะ อืม อ่ะ พอเหอะ แค่นี้พอ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่น ไอ้นั่นเลยดีกว่า เดี๋ยวเคลียร์ quest แล้วก็ เล่นทีมข้ามเซิร์ฟเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยวพันธไมตรีเดี๋ยวไว้เจอกันรอบรอบเย็นก็ได้นะฮะ ถ้าไม่ลืมนะ <laughs> คือจริงๆตอนนี้พลังมันหกร้อยกว่า ไอ้คะแนนมันหกร้อยกว่า มันก็ผมก็ลอยตัวแล้วนะ อาจจะไม่เล่นเลยก็ได้นะฮะ เพราะว่าพักหลังนี้ตั้งแต่ขึ้นหกร้อยนี่คือจับเจอแบบว่าพลัง พลังรวมร้อยล้านหมดเลย <laughs> แล้วก็เจอ master สามร้อยสี่ร้อยล้าน เอ้ย master สาม สามร้อยเลเวลสามร้อยสี่ร้อยทั้งนั้น มันไม่ไหวไง อ่ะโอเค อันนี้คือความความยากลำบากนะฮะ อ่ะแต่เราเล่นกันต่อไป จริงๆเป้าหมายของผมก็คือ ผมจะต้องทำ guzzlord นะครับ ให้ได้ master ให้ได้ อันนี้คือเป้าหมายถัดไป แล้วก็ตอนนี้พลังก็เจ็ดล้านหกละ ก็จะแปดล้าน เอ้ยจะเจ็ดล้าน จะแปดล้านแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไป ผมไปลองเทียบกับที่ผมเคยเล่นหกสองหกผมว่า ไอ ดี นี้ไวกว่านะ ไวกว่านิดนึง ถ้าเทียบจับเลเวลเก้าสิบเอ็ดด้วยกันนะ ตอนนั้นที่เล่นเนี่ยคือหกสองหกก็ยังอัพสเปซสปะอยู่เลย คือตอนนั้นโลภไงอยากเล่นหลายตัว แต่นี้คือตั้งใจเล่นแค่สามตัวสี่ตัวก็อัพแค่นั้น อ่า ช่วง สองสาม วันนี้พลังไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าผมไม่ได้อัพ ยูโนวาไม่ได้อัพเนลิวิลาไม่ได้อัพโซโลอาร์คนะ ไปอัพ guzzlord นะครับ พลังมันก็เลยไม่ได้ขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เพราะผมไปอัพ guzzlord เป็นตัวด้านนอกก่อนไง ถ้าเป็น full ถ้าเป็น full guzzlord เอาเข้ามาก็จะอยู่ที่ประมาณหกล้านเก้าเจ็ดล้านเท่านั้น โอเค แม่งผ่านยากว่ะ อันนี้ผมเล่นด่านที่เป็นเก้าสิบพลังกายนะ โอ้โห ยาก ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะผจญภัยนอกก็คงจะต้องกลับมาเล่นด่านที่เป็นแปดสิบเหมือนเดิม นี่ขนาดพลังเรามากกว่าทั้งหก หกแสนนะ แต่ว่าเราก็สู้เขาไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะธาตุมันไม่อำนวยเนาะ ตอนนั้นเล่นเป็นพวกยูโนวามีทูเกราะใต้ดินนี่คือแบบเถื่อนมากๆ อันนี้มันเป็นทีมผสมที่สุดแกร่งมากเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวรับของก่อน อันนี้ถ้ามีโอกาสก็จะมาตีหน่อย อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ เราไปเล่นแต่อันดับ เฮ้ย น่ะลืมอีกแล้ว ผมไปกดแม่บ้านอีกแล้ว สองวันติดแล้วนะ โอ้โห แล้วดูสิทธิ์ไม่มีเล่นแล้ว โอ้ย ทีนี้จะได้เล่นสิบครั้ง เหมือนเมื่อวานนะ เหมือนกันเลยนะครับ ซ้ำรอยเก่า <laughs> โอ้เล่น ถ้าเล่นได้แค่ห้าครั้งมันก็ได้แค่ห้ารอบเอง มันลำดับมันก็ไม่ขึ้นดีวะ อ่ะ ลองดูแล้วกันว่าห้ารอบในวันนี้จะจบอันดับที่เท่าไหร่นะ เสียดายวะ เสียดายห้ารอบที่กดแม่บ้านไป แม่งไม่ได้เลย <laughs> อ่ะ โอเค เสียสิทธิ์เลยครับ อ่ะ ขึ้นมาพันสองแล้ว อ่ะ นี่คือเอฟเฟกต์จากการรวมเซิร์ฟนะฮะ ผมก็ต้องมานั่งแต่อันดับใหม่ แต่ว่าไปส่องอันดับหนึ่ง top สิบมาแล้วล่ะ โอ้โห ขั้นต่ำก็สิบล้านอ่ะ อืม สิบสี่สิบห้าล้านได้มั้ง อ่ะ โอเค วุ่นวายนี่ โปเกมอนวุ่นวาย อย่างเมื่อวานเนี่ยผมจบอันดับที่ สี่สิบเก้าเลยนะ โอเค ปกติเนี่ยวุ่นวายผมจะจบที่เก้าที่สิบ ที่เก้าที่สิบอย่างนี้ทุกวันเลยนะ โอ้โห เมื่อวานจบอันดับที่สี่สิบเก้านะฮะ แล้วก็เพชรก็ได้น้อยลงด้วยนะฮะ อ่ะ อันดับสี่ร้อยแล้วนะ ค่อยๆขึ้นมา ไอ้พวกนี้มันจะเป็นบอทอยู่นะ ไอ้คนที่เขาเล่นเทพๆเขาอยู่ทั้งบนกันหมดแล้วนะ เขาไต่ตั้งแต่วันแรกแล้ว อย่างใส่ฟรีมาเล่นได้แค่วันละห้าครั้ง รวมซื้อสิทธิ์ก็เล่นอีกห้าครั้งสิบครั้งนะ แต่ถ้าเป็นสายเติมเนี่ยเขาจะ reset ได้เรื่อยๆ เขาก็สามารถดันภายในวันแรกขึ้นไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่อการได้เพชรประจำวันเนี่ย ก็มีน้องๆนะครับ อยากให้ทำว่าถ้าเกิดมีเพชรอยู่มีก้อนหนึ่งนะสักหมื่นหนึ่งทำอะไรดี <laughs> เดี๋ยวผมทำคลิปแนะนำให้แล้วกัน จริงๆเคยพูดไปในตามกิจกรรมต่างๆนั่นแหละ แต่ถ้าบางทีน้องคนนั้นอาจจะไม่ได้ดูเพราะคลิปในช่องมันเยอะ ตอนนี้คลิปใน playlist มีอยู่ พันสี่ร้อย กว่าคลิป ตอนนี้ก็ทำปั้น ไอ ดี แยกออกมานะครับ เซิร์ฟเจ็ดร้อยกับเจ็ดสามหนึ่งอ่ะ ไป อย่างนี้ง่ายๆอ่ะ ไม่ ไม่มีปัญหา นี่โดนไปก่อนเลย <laughs> นี่โดนอีกดอกหนึ่งครับ เรียบร้อย อ่ะ ขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ มันก็ได้เพชรอยู่นะ เป็นก้อนๆ อ่ะ อีกสิบอีกรอบหนึ่ง เอาอันดับให้ต่ำกว่าร้อยหนึ่งได้ไหม อ่ะ นี่ไงมาละ เอาสักเก้าสิบกว่าก็ได้มา อ่ะ คราวนี้ก็จบที่เก้าสิบ นี่ไง เก้าสิบสอง นี่เก้าสิบเอ็ด อ้าว เก้าสิบเอ็ดดีกว่านะ เลขดีครับ เก้าสิบเอ็ด พวกนี้น่าจะลงไปอยู่ แต่ผมดูแล้วแหละ พลังที่ผมมีอยู่นะ ผมสามารถอยู่ได้เต็มที่ก็อันดับสี่สิบ เพราะต่ำกว่าสี่สิบไปนี่คือพลังสิบล้านหมดเลย ก็สุลต่านเยอะครับเซิร์ฟนี้ อ่ะเก้าสิบเอ็ดนะ วันนี้ก็จบที่เก้าสิบเอ็ดไปก่อนแล้วกัน ไม่มีสิทธิ์ในการเล่นแล้วครับสายฟรีหมดละมีแค่นี้ อ่ะโอเค ก็ข้ามเซิร์ฟดีกว่านะฮะได้เวลาละ ถึงเวลาให้เราต้องไปข้ามเซิร์ฟกันแล้วนะฮะ อ่ะก็เล่นเท่าที่เล่นได้แล้วกันนะครับผม ทีมข้ามเซิร์ฟเนาะ อ่ะด่านแรกเลยเฮ้ย guzzlord ดิเออเอา guzzlord ลงครับ มันกว่านะ guzzlord ลงนี่หนุกมากนะครับ อ่ะ เล่นไป แล้วปล่อยพิษอย่างเดียวอ่ะ เออ อ่ะโอเคด่านถัดไปนะครับ เราต้องเร่งรีบนะแข่งกับเวลานิดนึง อ่ะมานะครับ อ่ะมานะครับ จัดมาด่านที่สองนะใช้ยูโนวาแล้วนะครับ จะได้ผ่านไวๆนะตรงนี้ ปึ้งมาเลย อย่า ร้อยครับสวยเลยนะ นี่ไง เรียบร้อยครับ โอ้ได้เพชรมาสามสิบนะ ก็ดีอยู่นะสามสิบก็ใช้ได้ ไม่ได้น่าเกลียด อ่ะไปกันต่อเนื่องเลยนะ ใช้เพชรกันอย่างเอ้ยไม่ใช่เพชรดิลุยกันอย่างต่อเนื่องแต่เราก็ได้เพชรเยอะอยู่นะ ผมได้เพชรจากกิจกรรมเนี้ยวันละประมาณร้อยหนึ่งอะประมาณร้อยหนึ่งได้ ร้อยอัพทุกวันเลยนะอืม ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ให้เพชรดีเหมือนกัน นะครับผม ได้เพชร ได้หินเมกาแล้วเนี้ยเยอะอยู่ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดฟาร์มเงินชั้นดีด้วย อืมไป นะครับผม จุดฟาร์มเงินชั้นดีเนี่ยมีก็ตรงนี้ก็มีครับในกงในกิวก็มีนะ เอาเรียบร้อยครับผมแจ่มเลยว่า ได้เพชรอีกแล้วปะมันได้เพชรตลอดอะ เราเล่นเราก็ได้เพชรตลอด มามา อือหือ สุดโหดเลยนะฮะมา โฮโอระนาบข้าง ด่านนี้เราได้เปรียบเว้ยเราจะไม่ติดแช่แข็ง อ่ะปล่อย แต่ศัตรูก็ไม่โดนแช่แข็งเหมือนกัน <laughs> พูดทำไมไอ้ตอนนี้โดนได้เว้ย นี่แหละโดนได้ครับ อย่านะ ยังไง อ่าเพิ่มพลังให้ผมก็ดีเลยครับ ตุ้มทีเดียวก็จอดเลยนะฮะ อ่ะแน่นอนนะครับผ่าน ถึงบานาน่า อู้ อ่ะสร้างอุ้ยหู Black Q Master นะฮะใช่ไหมใช่ Black เอ้ยนี่ไว้ครับ อ่ะ มา จัดมา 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 สบายๆครับด่านนี้ เป็นได้ โอ้ เป็นไดแม็กด้วยเหรอ เป็น Master Daimax นะ ไม่ใช่ Resonance Daimax Resonance Daimax จะเถื่อนกว่านะ อืม Master Daimax ก็ ก็โอเคอะ แล้วแต่ชอบนะ ตัวแดงกับตัวทอง <laughs> ตัวทองนี่มันแปลกๆนะ อ่ะ ไป โอ้โห เดี๋ยวปีใหม่นะฮะ ก็จะทำเกมใหม่นะฮะ เกมใหม่ๆเพิ่มเข้ามา ผสมกับเกมเก่าๆที่เราเล่นกันนะครับ อุ้ย มาแล้วครับ ลิสวิก เจอซาเชียนครับ ผมไม่เคย ไม่ค่อยแทบจะไม่ค่อยได้เจอครับ อ่ะ ให้ดูหน่อย ดูดิว่าซาเชียนมันทำอะไรได้บ้างครับ ผมคิดได้เลยว่าผมไม่ต้องขยับตัวก็ได้ ซาเชียนเขาน่าจะเก็บหมด ด่านท้ายๆผมเล่นไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย อาศัย โอ้โห speed หกหมื่น <laughs> โอ้โห speed เร็วกว่าผมหกเท่า เวรกรรม speed ผมแค่หมื่นหนึ่งเอง เออ โดนดี โอ้โห โคตรแรงไง มันเป็นตัวโกงอะเนาะ ซาเชียน สมาซันต้า ไอจันทรุปราคา สุริยปราคา ตัวน็อต ฮูป้า เนครอสมาเนี่ยคือตัวโกง หกเจ็ดตัวนี่คือตัวโกงโกงสุดๆนะฮะ แล้วก็ แต่ว่าแปลกนะ ยัง ยังไม่เห็นมีใครเล่นอีเมอร์ก้านะ ตัวใหม่ที่เป็นนกอีกานะ แล้วก็ อ่า ตัว อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว อู้ พลาด เออ ใช่ ไอ เออชิฟูอ่ะ ไม่เห็นมีใครเอามาเล่นเลย โปเกมอนเทพสองตัวนี้นะ patch ก่อนหน้าแล้วก็ patch ล่าสุดเนี่ย ที่จะเห็นเล่นกันเยอะๆก็จะมีเนี่ยแหละ มีฮูป้ากับ ซาเชียนเนี่ยคนเล่นกันเยอะ ความโหดต้องยกให้เป็นที่หนึ่งนะฮะ ตัวนี้โหดจริงๆนะครับ โหดสุดแต่บอกแค่นี้เลยนะฮะ นี่เก็บเรียบเลย ให้ดูแล้วกันโปเกมอนด่านหลังๆนะ ผมไม่ค่อยได้เอามาให้ดูกันเพราะผมไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นด่านท้ายๆ มันไม่มีทีมไปลงไงนี่ครับ อันนี้คือด่านสุดท้ายครับ เป็นผีสามตัวนะฮะ ผมชอบบาเซฟารอนร่างม่วงมากเลย แม่งสวยดี สักวันเนี่ยคงจะได้เล่นทีมผีนะ อืม เจ๋งอยู่เหมือนกันนะทีมผีนะ โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ ชิวๆนะ ผ่านไป อ่ะก็มาต่อที่ relic อ่าหลุมลุย relic แบบเร็วๆเลยแล้วกัน จะสองร้อยชั้นแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบแปดแล้วค่อยๆกดไป อ่ะเจอแล้วครับ อ่ะเล่นวันนี้ผมจะเล่นไวหน่อย ผมวันนี้อยากจะข้ามขั้นสหพันธ์ <laughs> แล้วแต่อารมณ์ผมนะพันธไมตรีแม่งไม่ work นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมไอ้ก้ามปูเนี่ยเก็บไว้นะ ผมบอกเลยว่ามันจะเอาไว้ใช้ผ่านด่านบอสได้ ผมชอบเก็บก้ามปูมากๆ อ่ะเจอทางลงแล้วครับผมไป ร้อยห้าสิบชั้นแล้วนะครับผม แป๊บเดียวเท่านั้น ไวสุดๆนะฮะ ไป อย่าลืมเก็บก้ามปูเหมือนเดิมนะ เออ อ่ะ auto ไปเลยไอ้พวกเนี้ย สี่ห้าล้านหกล้านเนี่ย auto ได้สบายๆนะ ไม่ต้องเข้าไปเล่นเองให้เสียเวลานะครับ อืม ถ้ามี item ที่ทำลายได้ก็ทำลายแม่งไปเลย แต่ว่าแนะนำให้ไปทำลายกับบอสที่พลัง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ล้านดีกว่า เนี่ย เนี่ยต้องใช้แน่ๆครับ ต้องเอาก้ามปูมาใช้กับทางลงตรงนี้แน่นอน เพราะมันเป็นบอสพลังประมาณ สิบสอง ล้านได้ ขอดูหน่อย เรียบร้อยครับ ร้อยห้าสิบเอ็ด อ่ะ ลุยกันต่อนะฮะ หาทางลงให้เจอนะครับ ก็เก็บตัว S ไว้นะ เอา นี่ไง เอาไว้ใช้ซื้อของในร้านค้านะครับ อืม ตอนนี้ผมกำลังจะปลด อ่า ไอ้คะแนนผูกพันตัวที่สามนะฮะ ก็ไล่ๆปลดไปเรื่อยๆ ผมบอกเลยว่าหลังจากเลเวลเก้าสิบก็มันคือจุดเปลี่ยนนะ มันคือจุดเปลี่ยนของ ไอ ดี เรานะครับ ไป ไปกันต่อครับ คิดว่านะ น่าจะพลังเจ็ดล้าน ภายในสัปดาห์สองสัปดาห์น่าจะเจ็ดล้านได้อยู่ ค่อยเล่นไปนะฮะ นี่ก็รอลุ้นอยู่ว่าว่า อาทิตย์หน้านะครับ จะมีกิจคริสต์มาสนะ คิดว่านะ ถ้าเหมือนปีที่แล้วจะมีกิจคริสต์มาส ปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะมี drop drop พิเศษมั้ง drop จำกัดเวลา จะมีพวกของ พวกตุ๊กตาคริสต์มาส ลูกกวาด ลูกอมอะไรเงี้ย เอาไปแลกของในกิจกรรมปาฏิหาริย์นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ตอนนั้นก็ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์การ drop ก็เตรียมพลังกายไว้ให้ดีนะฮะ อืม แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมาพร้อมกับกิจใช้พลังกาย มันชอบเอามาคนละวันกัน จริงๆมันน่าจะเอามาเอื้อกันไปเลยเนาะ จบๆ เอ้ย เวรกรรมไปกด auto เฉย เดี๋ยวจะใช้ก้ามปูฆ่ามัน อ่ะ โอเค อ่ะ ก็ มันจะมีกิจคริสต์มาสกับกิจปีใหม่อ่ะ แต่คิดว่าน่าจะรวมกันอยู่กิจเดียว แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องลุ้นกันก็คือ อ่า กิจจับเทพนะครับ โปเกมอนหลุดในเขตจับอ่ะ อืม ตอนเนี้ย กี่ ไอ ดี ก็ตามครับ บัตรจับเป็นร้อยหมดแล้วบอกแค่นี้ <laughs> คือแน่นอนอ่ะ รอบเนี้ย ไม่ว่าจะ ไอ ดี ไหนก็ตามผมต้องมีเทพเพิ่มอ่ะ เออ จะซ้ำหรือไม่ซ้ำก็ค่อยว่ากันไป อ่ะ เดี๋ยวกดรับก่อน อันนี้มันเต็มสี่สิบแล้วนะเดี๋ยวค่อยเข้าไปเล่นใหม่แล้วเก็บใหม่นะครับตรงนี้ไม่ซีเรียสมากนะฮะ คือก็ทำแค่ภารกิจรายวันให้มันจบๆไป อ่าโอเค แน่นอนนะครับผมตรงนี้ของจริงนะฮะเรียวๆนะครับผมตรงนี้มา อ่ะ ก็ กดกวาดล้างได้เลยนะครับด่านสำรวจเนี่ย รออีกแป๊บหนึ่งนะผมอีกแค่ประมาณสามร้อยเศษ เศษชิปสีทองนะผมจะได้ลูคาริโอลูคาริโอแล้วเดี๋ยวผมจะปั้นลูคาริโอเป็นตัวนอก meta นะแล้วก็เอามาเล่นด่านสำรวจนะครับ เหมือนที่เล่นเหมือนที่ทำลูเกียกับลิซาดอนเล่นนะพอเล่นเสร็จก็เอาไปเก็บไว้ก่อน แต่ว่าลูคาริโอเนี่ยมันมีข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะเอาไปเล่นตีบอสโลกได้นะอืมมันจะมี ability พิเศษ passive ที่ทำให้เราได้คะแนนจากบอสโลกเยอะหน่อย อืมโอเค แต่ตอนนี้ผมยังตีบอสโลกไม่ได้เลยสองวันแล้ว ตั้งแต่รวมเซิร์ฟมาตีไม่ได้เลยนะฮะไม่ไหว ไม่รู้มันตีกันตอนไหนกดเข้ามาปุ๊บบอกหมดเวลาแล้ว <laughs> งงกับมันจริงๆนะ รวมทีก็โอ้โหเราอาจจะโชคร้ายนะเพราะว่า ตอนผมเล่น ตอนผมเล่นหกสองหกหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมรวมเซิร์ฟมันก็ไม่เป็นไรนะมันก็ไม่ได้ แย่ขนาดนี้แต่เคสนี้เจ็ดร้อยนี่รวมแล้วเละเลย <laughs> เออนี่กำลังเดี๋ยวรอบหน้าเจ็ดสามหนึ่งก็จะโดนเหมือนกัน เจ็ดสามหนึ่งนิวสาไต่ขึ้นมาระดับยี่สิบกว่าๆแล้ว เพราะพลังผมแค่สามล้านไงเจ็ดสามหนึ่ง อ่ะไป เซิร์ฟเจ็ดสามหนึ่งพลังก็ประมาณสามล้านหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยดี โอเคครับตรงนี้ อ่าไล่เก็บ quest ไปให้หมดนะ อืมไล่เก็บ quest ไป อ่าแต้มภารกิจสนุกก็จะครบ หนึ่งพัน แล้วคิดว่าพรุ่งนี้ก็ครบพันหนึ่ง วันนี้น่าจะไม่ครบหรอกเพราะว่าคะแนนมันจะหมดไอ้เขาเรียกไม่คะแนนจะหมดกิจกรรมมันไม่มีไม่ไม่ค่อยมีอะไรทำละ ไม่น่าจะถึง โอ้โหมาถึงก็แพ้เลยใช่ไหม ไอ้ทีมสองชนะอยู่แล้วครับ เรามาเก็บทีมสองกันแทนนะอืม อ่าโอเค พอถูๆได้ไถ <laughs> พอถูๆได้ไถสู้ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไปนะ เออ อ่ะไป อี อ่ะสองร้อยยี่สิบวันนี้ถือว่าได้คะแนนเยอะนะ อ่ะโอเควันนี้เล่นหอคอยไม่ทันใช่ไหมเนี่ยเล่นดึกเกินไป <laughs> ก็เหลือแค่ป่าไม้อย่างเดียวเนาะ เออเหลือแค่ป่าไม้จริงๆแล้วก็ป่าไม้กับสหพันธ์ก็จบแล้วใช่ไหม งั้นเดี๋ยวผมลงป่าไม้กับสหพันธ์ เพราะสหพันธ์ผมจะเล่นอยู่แล้วใช่ไหม เออโอเค ส่วนวัดพลังเนี่ยวันนี้ไม่ต้องสืบเลยพลังจะได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าเราไปลงที่ guzzlord นะครับอืมพลังที่เห็นว่าเจ็ดล้านหกเนี่ยมันคือยูโนวานะฮะเป็นหลัก แต่ถ้าผมเอา guzzlord มาแทนยูโนวาเนี่ยพลังจะหายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอให้ guzzlord พลังเท่ายูโนวาก่อนแล้วค่อยนับกันใหม่เออ ไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ การที่พลังเราน้อยลงแล้วเราได้ตัวที่ต้องการเนาะอืมตอนเนี้ยนะครับผมไล่เก็บ อ่ เหรียญแฟตอยู่นะครับให้ครบสี่ร้อยแล้วผมก็จะรีหา Guzzlord ร่างแฟตนะฮะ เพื่อที่จะรอเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้รีไปก็ไม่ได้ครับร่างเหรียญแฟตไม่พอมีอยู่แค่สองร้อยกว่า จำได้เพราะเราไปเปลี่ยนลิซาดอนไปแล้ว <laughs> หายไปสองร้อย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเก็บแป๊บเดียววันหนึ่งก็ได้ยี่สิบสามสิบชิ้นแล้ว นะครับเก็บอยู่ประมาณสิบกว่าวันก็ได้แล้ว อืม แป๊บเดียวอ่ะซื้อของในร้านค้าครับ ผมก็จะซื้อของประมาณนี้แหละผมก็จะซื้อ item เศษชิปอาร์ซีอุสแล้วก็ อุปกรณ์ใน relic อันนี้จะรีบเอาไปเปิดนะครับคะแนนผูกพันนะฮะ รู้สึกว่าน่าจะไปเปิด ผมเปิดโซโลอาร์คไปยังผมจำไม่ได้ละมันขายอีกตัวหนึ่งเนาะกับ Guzzlord เนี่ยสองตัว Guzzlord เนี่ยผมเปิดได้แล้ว เพราะว่าผมเพิ่งอัพ stat ไปได้หกร้อยนะครับ เงื่อนไขคือมันต้องมี stat หกร้อยอะ ability รวมอะ หกร้อยเนี่ยหมายถึงหกร้อยที่ อ่ากดล้างอะไรเรียบร้อยใบบงใบแม็กยัดรวมนะ ก็ยังดีครับ เดี๋ยวพอผมได้เขาเรียกว่านะ พอผมได้ Guzzlord master เสร็จใช่ไหมครับผมก็จะไปทำเรคอซ่าต่อนะฮะ ก็จะเก็บเพชรสุ่ม นะครับลุ้นเรคอซ่ากันต่อ step ผมก็จะประมาณนี้ นะครับผม เราใช้เพชรไปกับโปเกมอนเทพสามตัวแรกแล้วก็มาใช้กับป้ายกระโดดสู้แต่ว่าผมอะไม่ได้ใช้กับป้ายกระโดดสู้เลยผมมาใช้กับ Guzzlord ก่อน อืมเพราะฉะนั้นหนังสือการ์ดอนผมก็ยังมีไม่เยอะไอดีนี้ก็มีแค่สองสองร้อยสามร้อยร้อยสองร้อยก็ชิ้นไม่เยอะมาก อ่ะโอเค อัปเกรดอัพอะไรกันไปก่อนแล้วกันตรงนี้ ยิมเนี่ยยังไม่อัพดีกว่าเก็บไว้ก่อนนะฮะเก็บไว้ก่อน อัพทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะกลับไปล้างยิมใหม่แล้วเพราะว่าอัพยิมเนี่ยแม่งไม่ได้หาอะไรแบบ เสียไปตั้งสองหมื่นได้ speed มายี่สิบอย่างเงี้ยโอ้โห ผมว่าผมไปล้างแล้วผมได้เยอะกว่านะอืม อ่ะสร้อยข้อมือก็เดี๋ยวค่อยอัพครับ ไม่มีอะไรนะ เหลืออัพตัวข้างในอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวย่อยของก็ได้ ย่อยของเดี๋ยวย่อยเสร็จเดี๋ยวก็ไปเล่นสหพันธ์ดีกว่า เออด่านเนี่ยไม่ต้องเล่นอยู่แล้ว <laughs> ผ่านไม่ได้ ด่านนี้ต้องสักแปดล้านเนี่ยเราค่อยไปเจอกันใหม่เอ้ยเออใช่สักแปดล้านอะ เดี๋ยวไม่ก็เจ็ดล้านเจ็ดเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ครับการ์ดหลอดผมก็ถ้าใส่อุปกรณ์อะถ้าใส่ประดับจะได้สองล้านสองนะ ตอนนี้ไม่ได้ใส่ประดับครับก็เลยอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่น เดี๋ยวค่อยไอ้นี่ไป ยังไงก็เก่งแน่นอนครับตัวนี้ไม่ต้องสืบ อ่ะ โอเค คิดว่าน่าจะประมาณนี้เนาะไปมงไปแม็กมีก็ยัด Guzzlord ผมลง Guzzlord อย่างเดียวตอนนี้ ดูดิผ่านมาหลายวันแล้วยังอัพ skill Guzzlord ยังไม่ถึงเลเวลเก้าสิบเอ็ดเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเราไปเล่นสอบพันกันบ้างดีกว่านะ ข้ามขั้นดีกว่า อ่าโอเคครับสาพันธ์นะครับนี่ผมเล่นตอนคืนนะ โอเคนะครับ มาจับคู่เล่นกัน ก็เท่าไหร่เท่านั้นนะฮะผมอ่ะโอเควิ่งมาแจ่มเลย มาแบบสบายอ่ะนะฮะผมว่าใช้ได้เลย สู้ไม่ยากนะครับตรงนี้ ชิวๆนะครับผม อ่ะไปเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กิจกรรม อย่าลืมนะฮะอย่าลืมไปจับเทพกันนะฮะ เทพหลุดมาในเขตจับแล้วนะอย่าลืมมาจับกันเด้อ ส่วนเซิร์ฟเจ็ดร้อยนะครับ อี พี นี้ก็ไม่ได้เอาภาพเขตจับอะไรมาให้ดูหรอกผมทำคลิปแยกไว้อยู่แล้วนะฮะ ติดตามชมได้เลยครับสี่วัน จับแม่งทุกวันนะฮะมาครับสู้ต่อ อือหือ โอเค ได้ไหม อ่าเฮ้ยตัวเดิมป่ะ ราชทุย <laughs> ชื่อนะ โอเคนะครับเล่นนี้แก้ขัดไปก่อนก็ได้นะ จัดกันไปนะฮะ ก็ไอดีนี้ก็แค่อัพความคืบหน้านะฮะ ถึงจะไม่ได้อัพพลังอะไรมากมายก็ มีความคืบหน้าของ ไอ ดี บ้างเล็กน้อยนะครับ รวมเซิร์ฟแล้วก็จะลงแบบเซ็งๆ โอเค ราชทุย ไหนสักเกมดีกว่าปะ จะได้ ปิด อี พี กัน เพชรมีอยู่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ ใช่ไหม ก็เก็บเพชรใหม่นะ ก็จะทำ guzzlord มาสเตอร์ก็ต้องเก็บเพชรอะ โอเคครับ โห เจอราชทุย <laughs> สบายๆนะ อืม สามเกมติดเลยนะฮะ เจ๋ง แจ่มนะครับผม โอเค หนึ่งศูนย์นะครับ อืม สบายสบาย โอ้โห ส่งแย้ไฟมานะฮะ ปุ้ม อ่ะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้าบนโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ